ปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโอวินโยหิติ วะกสังโฆ สังฆังนามามิตอนนี้ไปแล้วนะปูชยามะ อภิปูชยามะ ตอนนี้ไปกราบพระกล่าวพร้อมกันนะหนึ่งสอง สวากขาโตภะคะวะตา
พวกเราคือชาวบินลาดง หลักมั่นคงชูธงในชลบุรี ศรีราชาคือที่ตั้งต่าง
ต้องลงมาข้างหลังไม่ได้เส้นลงมาข้างหลัง
แท่งไม่ได้อะเออ
อ่า
บอกกล้องบอกกล้อง
ต่อไปก็เชิญตัวแทนจากนายกนะครับตัวแทนจากนายกนะครับ
เรียบร้อย
ที่ หนึ่งสองครับ นี่ผู้ใหญ่วิรัตนะครับเจ้าของพื้นที่ ผู้ใหญ่เก้า เอาทุกคนเชิญนะครับ เชิญเชิญครับเชิญทุกทุกท่านนะครับเชิญได้รวมกันนะครับ
พิธี เดี๋ยว